ไม่รู้ อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหลัง
ผมมีกล้อง
ไม่ไม่ไม่ ได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงรอคนก่อน รอคนเข้ามาก่อน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนมาไหม
ไม่
เดี๋ยวไปปิดประตูห้องน้ำแล้วหน่อย เออ
ทุกคน ทุกคน เดี๋ยว
นี่นี่นี่ดูดูผมเตรียมไว้แล้วนี่
ยายเขาดูยายเขาดู
อ่ะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวเขาไปดึงโทรศัพท์ของพี่เนกับครูเบียร์มาก่อน
เจ๊บอกว่าไง
เขาจะบอกว่าก็ยืมโทรศัพท์หน่อยแป๊บนึง แล้วเรียงบอกว่ามีของจะให้
เออ
ออกก่อนออกก่อน ยืมโทรศัพท์หน่อยจ้า
ดูดูดู ดูตอนนี้ ดูดู มาซะดึกเลย แป๊บหนึ่ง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  ได้ไหม เอามาแล้ว
เดี๋ยวเนทได้โทรศัพท์มาสองเครื่อง
เอามาแล้วนี่
อันนี้ของครู
สองเครื่อง แสดงว่าเขาต้องไม่มีดูอ่ะ
อันนี้ของครู
แต่เราเราต้องเราต้องนั่นแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่เราบอกว่า
ไม่เราต้องเราต้องเว้นช่วงไว้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยหัวใจเต้นแรงมากเลย
เราต้องเว้นช่วงไว้แป๊บหนึ่งไก่เขาสงสัย
เอาไงดี
เขาสงสัยแป๊บหนึ่ง
ไม่สงสัยหรอก
ไม่ แต่ยัง
โทรศัพท์อยู่นี่
ไม่ใช่
เขาปิดแล้ว
เขาจะสงสัยถ้าเกิดอันนั้นน่ะ เจงบอกว่า บอกว่าไงดีวะ
ซอยแนงงูกัด
อุ้ย บอกว่า
ยังสั่ง
บอกว่า เขา เขาให้มาเอาพระ
ซอยแนงงูกัด
ไม่ไม่บอกว่าเขาให้มาเอาพระ ดูไปจะหมดแล้ว บอกว่าเขาให้มาเอาพระนะ เดี๋ยวนะ
พี่เน
เปิดเปิดเปิด
กู ตามมีของจะให้ มีของจะให้ พระพระ
ไปไหนคะ
บอก
เดือน โทรศัพท์มา
ไอเราไอเราอุตส่าห์กะว่าเอ้ยตกใจแล้วถีบเนเงินเข้าไป
โอ้หาทำจริงๆ
ไม่ไม่ บอกวางแผนกับอะไรพูดวางมันนี่
iPad ไม่มีครับ iPad ไม่มีตอนนี้
ที่ที่ไปบอกเขาว่าจังใดที่ไปบอกเขาว่าจังใดก็เลยบอกว่า
iPad ไม่มีครับตอนนี้
ซอยแนงงูกัด
iPad นี่คนวางแผน
บอกตาลบอกว่าต้องไปบอกให้มันเนียนกว่านั้นว่าเหมือนว่ามาเอาพระนะแต่ว่าตอนยิบโทรศัพท์ไปก็แค่แบบอยากแกล้งดึงไปซื้อไง
เออ
ที่บอกตาลว่าไงว่าตาลบอกว่าจะวางแผนว่ายังไงเพิ่นว่าอยากถีบกันเนาะอยากถือถีบอีหลีเนาะมันเป็นแต่ใหญ่อีนากาอันนึงคนเป็นแต่ใหญ่เนาะ ซอยแนงงูกัด
มันต้องมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยู่กับเราพรุ่งนี้โดนอีกทั้งวันกูบอกเลย
ตัวนี้ยังไม่พอ
ทั้งวันน่ะ
อืม
ตื่นนี่ตื่นนี่ลีแมันบอก ตื่นอีหลีตัว
ตื่นอีหลี
อยู่กับผมอ่ะทั้งวันน่ะ
กูยังไปกูยังตื่น
ตื่นอีหลีตื่นอีหลี
ตอนตอนที่ตอนที่พ่อเราไปนึกไปปะหนาเขาอะกูก็ตื่นกูก็ใจกูเต้น
กางเกงเป็นได้ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวเจอผม
ขวดตื่นเสียงเจ้าของ
ตื่นเสียงเจ้าอะล่ะ
คักเนาะกำนัน
อุ้ยไม่สะใจเลยอะเพลง
มันต้องหน้ากากอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยไม่ต้องไม่ไม่เราไม่เล่นหน้ากาก
แต่พรุ่งนี้เอางูมาเล่นดีกว่า
ซอยนี่งูกัน
พรุ่งนี้เอางูที่บ้านมาเล่น
เจอกันงูจริง
เอองูจริง
เอา
โอ้ยคนลุก
เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์
ไม่คนลุกไม่ได้ปวดฉี่เลยคนลุก
แค่นี้นะทุกคน แค่นี้นะมันเกินจิตของเราแล้ว แค่นี้นะถือว่าหายกันกับเพจพระโอเค ห้ามไปตามนะโอเค
ก็เลยจะโดนผีหลอกจริงๆเนาะวันเนี้ย
ครูขอโทษด้วยค่ะ มันเป็นตามมันบอมันต้องตามนาที
ครับ ไม่มีแล้ว
อย่าทำอีกนะ
ไปนู่นไง
ขอโทษนะ
เกือบแม่นให้
<laughs> ถ้าอยู่น้ำกันโดนก็หนีโดนไล่ก็หนีเพราะว่าคนบ้านหลังนี้โดนแกล้งทุกเมื่อ แค่นี้นะ
ตกใจ
มันเกินกิจของเราแล้วถ้าเกิดว่า
แม่ฝนแม่ฝนแกโดนหลอกจนแกทุกวันน่ะแกเห็นผีแกตบหัวผีอ่ะ
ยังไงอะคะ
อย่าอย่าโอเคมันเกินกิจของเราแล้วนะคะทุกคน เออถ้าเกิดอยากดูอีกทุกคนก็ไปปิดพระอีกนะจะได้แบบว่าเออให้ให้กันอย่าเฝ้าไป เขาด่าฉันแล้วดิ ไห้แล้วฮั่นนั่งไห้แล้วนั่น นั่งไห้แล้วล่าสุด หายกันเด้อหายกันถ้าใครไปตามฉันจะตบเลยนะจะไปตามฉันนะเออใช่ใช่ตัวเองบอกเขาหน่อยมันเป็นวิธีต้อนรับบ้านเรา
ไม่ธรรมเนียมอยู่แล้วครับ
เออ
ใครมาก็ต้องโดน
เออแฟนคลับทุกคนรู้ดี
อีกตัวหนึ่งไม่อยู่เฉยถ้าอีกตัวหนึ่งอยู่นะบอกเลย
เออ เนตันเนตัน ครับ อันนี้เนตันใช่ไหม อันนั้นเนเบียเหรอ ใช่ไหม นั่นไงนอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ยน่ะเด็กหน่อยว่าตัวเนี่ยอันนี้เนตันอันนั้นเนเบียเนตันครับอันนี้เนตันเหรอ
ตามแตง
อันนั้นเนเบียเหรอ <laughs>